หลังจากเมื่อวานลอยกระทงที่เชียงใหม่ครับ เช้านี้เราไปลำพูนกัน หลังจากขับรถมาสักพักใหญ่ๆนะครับ เราก็มาถึงวัดจามเทวีที่ลำพูนเรียบร้อย
นี่ฮะผมก็มาถึงแล้วนะครับ พระธาตุนะครับ
ไม่
เอาใหม่
อันนี้เป็นเจดีย์วัด <coughs> พระนาง
กูท่องมาแล้วอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูลืมข้างหลังผมนะฮะตอนนี้เรามาถึงที่วัดกู่กุด
พระ วัด
นะ
พระนางจามเทวี แต่ว่าอันนี้เป็น
โอเค
กู่ที่บรรจุอัฐิของพระนางจามเทวี
พระนางจามเทวีนี่คือท่านปกครองเมืองหริภุญชัยใช่ไหม
หนึ่งในกษัตริย์ของหริภุญชัย
อ๋อครับ
ซึ่งหริภุญชัยเนี่ยไม่ใช่เชียงใหม่
อืม
หริภุญชัยเกิดก่อนเชียงใหม่
อืม
เกิดก่อนเชียงใหม่ นานมาก ก็เอางี้
โอ้เห็นป้ายว่าตั้งแต่ศตวรรษที่ 13อ่ะ
อย่าง 13 13
โอ้มันกี่ปีอ่ะตอนนี้
สุโขทัย18
โอเค13
ก่อนสุโขทัย
1700เอ้ยตอนนี้ปีอะไรวะ
25
2566 13 โอ้โหเป็นพันปีขึ้นไปแล้วว่ะ
25 ใช่ใช่อันนี้กู่ที่บรรจุอัฐิของพระนาง
แต่ 1,700 ปีถ้าอย่างนี้มันก็ต้องมีการ
จามเทวี
ทำนุบำรุงขึ้นมาเนาะ
คนที่มาพบหรือว่าคนที่มา
สมเด็จพระกรมดำรงราชานุภาพ
กรมพญาดำรงราชานุภาพ
โอเค
เป็นคนที่มาพบแล้วก็มาสร้างเรื่องราวตรงนี้ซึ่งตรงเนี้ย
ครับ
มีการกล่าวไว้ในอะไรอ่ะในบันทึกในหลักศิลาจารึก
ครับ
ถึง ท่านถึงมาบอกว่าตรงนี้ใช่
แต่สุดท้ายเนี่ยเข้าใจว่า ลูกชายของพระนางจามเทวีเนี่ยเป็นเอา
เป็นคนสร้าง
อัฐิขึ้นมาบรรจุไว้ในนี้
เอาอาทิตย์บรรจุใช่อันนี้คืออันเดียวเจดีย์เดียวที่เป็นของเก่า
นะ โอเค
อันนี้ก็สร้างใหม่
เยี่ยมอ้าวแล้วครูบาเข้ามาช่วยเหรอครับ
ครูบาศรีวิชัยจริงๆแล้วเป็นท่านเป็นคนลำพูน
อืม
60พระองค์
หมายถึงอะไรครับพระพุทธรูป
พระพุทธรูปซึ่ง อันนี้จะร่วมสมัยกับที่เพิ่งไปมา
ตรงนี้นะครับก็เป็นกู่ที่บรรจุอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นไปไหว้ท่านก่อน โชคดีมากเลยครับท่านพรมน้ำมนต์ให้ด้วย
มาทำงานคืนหน่อย ผ้ายาวผ้ายาว
คือเจ้าภาพที่มาบายศรีและห่มผ้าวันนี้นะครับ ผ้าทั้งหมดเนี่ยมันจะยาวมากความยาวเท่ากับฐานของเจดีย์แล้วก็พอถึงปลายที่ยังม้วนอยู่เนี่ยจะค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ
ตอนนี้ทางหางกำลังจะไป สู่จุดแล้วฮะจุดอื่นก็เริ่มตึงกันแล้วครับ
แต่งานเข้าครับ ผ้าไม่พอผมเลยปรึกษากับพระว่าถ้าขึ้นไปทำชั้น2น่าจะพอท่านโอเค
เดี๋ยวผมจับ ผ้าให้ครับ
ก็เลยเนี่ยแหละครับ เป็นที่มาที่เห็นพวกเราปีนขึ้นไปบนพระธาตุ
ผมจับหัวให้ครับขออยู่มุมสี่มุมนะครับ ขอผู้ชายอยู่มุมสี่มุมครับ ได้ครับได้ครับท่าน โอเคครับ เดินไปครับอย่าให้ผ้าตกเดินไปครับขวามือเดินไปขอให้ผ้าตึง
ให้ผ้าตึงนะครับ เดี๋ยวผมไล่ไปให้
ขอตึงอีกหน่อยครับจะถึงแล้วครับตึงยังครับ
ผมตึงแล้วกลัดได้เลยครับ
งั้นผมขออนุญาตกัดปลายทั้งคู่เข้าด้วยกันแล้วนะครับ
นะขออนุญาตถ่ายรูปกับ
และนี่ครับหลังจากห่มเสร็จตำแหน่งที่เราช่วยกันก็คือชั้น2ของพระธาตุตรงด้านหน้าพอดีสวยงามมากเลยครับ และนี่ครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งคือรัตนเจดีย์ซึ่งสร้างในช่วงเก่าเหมือนกัน
ก็มาเข้าที่โบสถ์นะครับ
และนี่ครับคือข้างในโบสถ์อลังการงดงาม
นี่ครับมีใส่น้ำปรุงหอมกรุ่นมากนะครับวันนี้มีแค่2ชุด
ก็เอาธูปเทียนไปจุดบูชาที่เจดีย์ก่อนนะครับแล้วก็มาทำบายศรีที่นี่ที่ตำหนักท่านตำหนักไม้สักทั้งหลัง ในรูปท่านสมเป็นตำนานจริงๆครับสิริโฉมงดงามมากตรงนี้ใครอยากได้อะไรเขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับขอท่านได้เลย และในวัดแห่งนี้นะครับยังมีสถานที่ที่น่าสนใจมากมายเดินเที่ยวชมทั้งวัดไม่เบื่อเลยครับ
นี่ครับนครหริภุญชัย
วัดพระธาตุหริภุญชัย
โอเค
เหมือนเดิมครับไม่ได้เข้าประตูหน้าอีกแล้วมาเข้าทางประตูด้านตะวันตก และนี่ครับคือวินาทีแรกที่ผมได้พบเจอพระธาตุหริภุญชัยพระธาตุแห่งเมืองลำพูนครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับ ที่นี่เดิมเป็นวังของพระเจ้าอาทิตยราชนะครับกษัตริย์องค์ที่33ต่อจากพระนางจามเทวี เราเดินย้อนออกมาด้านหน้าเพื่อที่จะมาชมทิวทัศน์งดงามของวัดนะครับรวมถึงการซื้อดอกไม้ธูปเทียนสักการะบูชาท่านด้วย เสียดายมากเลยครับเสียงหายไปแต่ใจความโดยรวมก็คือว่าซื้อดอกไม้ธูปเทียนบูชาที่นี่นะครับก็จะมีน้ำซึ่งใช้ในการสรงพระธาตุข้างในให้ด้วยครับ กลับมานิดนึงนะครับตอนที่เป็นวังท่านเนี่ยได้บริจาคให้เป็นพุทธบูชาหลังจากที่ท่านได้เห็นพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยปรากฏขึ้นในบริเวณนี้ และมวลสารผงจากพระบรมธาตุนี่แหละครับที่ใช้เป็นสารตั้งต้นในการทำสมเด็จพระจิตรลดา ที่นี่นะครับนอกจากพระธาตุหอธรรมยังมีโบราณสถานอื่นๆที่น่าสนใจเยอะมากจริงๆแม้แต่ตัวพระธาตุนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงตั้งแต่เริ่มสร้างไปไม่ต่ำกว่า3ครั้ง ตามแต่กษัตริย์องค์ที่เข้ามายึดครองในช่วงนั้นๆจะเห็นสมควร และขอส่งท้ายการเที่ยวพระธาตุหริภุญชัยด้วยภาพการส่งน้ำครับก็ส่งในตรงนี้แหละและเดี๋ยวน้ำจะไหลตามท่อเข้าไปส่งน้ำพระธาตุเองอัตโนมัติดีมากๆเลยครับ ส่งท้ายจังหวัดลำพูนด้วยร้านนี้ครับดาวคะนองอร่อยมาก
อันนี้ฮังเลรู้จักนะเนี่ย
แกงแค
อันนี้
แกไก่ครับ
อันนี้คั่ว
ลาบ
ลาบคั่ว
อันนี้
อันนี้ไอ้ตำ
ตำบะหนุน
ก่อนกลับกรุงเทพ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นทุกภารกิจที่ลำพูนครับไหว้พระทานข้าว น่าจะถึงกรุงเทพประมาณสัก2 ทุ่มละครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ